พัฒนาช่วยเหลือสังคมกันบ้างนะคะ ซึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ ก็ขับเคลื่อนศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล มุ่งช่วยเหลือกลุ่มคนยากจนและเปราะบางค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นางจิราพร ชาวประยูร ยามาโมโต พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ เปิดการประชุมชี้แจงการจัดตั้งและดำเนินงานศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่มุ่งพัฒนาศูนย์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในระดับจังหวัด ให้เป็นศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล โดยมีเป้าหมายการจัดตั้งให้ครบ 100% ทั้ง 26 จังหวัดนำร่อง
สำหรับจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะมีศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลรวม 210 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อยกระดับการทำงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการให้บริการสวัสดิการสังคมของกรมทุกเป็นองค์รวมเสริมสร้างการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนและภาคีเครือข่ายรวมทั้งการให้บริการแบบจุดเดียวเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service โดยยึดผู้รับบริการเป็นศูนย์กลางครอบคลุมการบริการด้านสวัสดิการสังคมที่จำเป็นสำหรับประชาชนอย่างหลากหลายและเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างทั่วถึงและรวดเร็วในทุกๆด้านโดยเฉพาะในกลุ่มคนยากจนและเปราะบางในพื้นที่ตำบลนั้นๆ